ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Culture ช่องที่รวมทุกความเร้าใจของโลกยานยนต์ เรื่องราวของตำนานที่กลับมาอีกครั้ง และรถที่ไม่ได้แค่ขับแต่พูดอะไรบางอย่างกับคุณสำหรับใครที่หลงใหลในแรงบิดเทคโนโลยีและดีไซน์เหนือกาลเวลาวันนี้คุณมาถูกที่แล้วเพราะเรากำลังจะพาคุณไปพบกับการกลับมาที่ทุกคนรอคอย Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่ใช่แค่การคืนชีพแต่เป็นการประกาศตัวอย่างยิ่งใหญ่ Mitsubishi Pajero สองพันยี่สิบห้า กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีไม่ได้แค่มาแบบคิดถึงอดีตแต่มาในฐานะ SUV ที่ถูกออกแบบใหม่หมดทั้งรูปลักษณ์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่พร้อมจะพาคุณลุยได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะในเมืองหรือกลางป่ามันถูกสร้างมาเพื่อคนที่ต้องการพลังและความสง่างามในคันเดียว เพียงแค่แรกเห็น Pajero ใหม่ก็ดูโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield รุ่นล่าสุดจาก Mitsubishi ที่แสดงออกถึงความดุดันผสานกับไฟหน้าเลดทรง T-shape ที่ทำให้รถดูทรงพลังตัวถังรถมีเส้นสายที่เฉียบคมซุ้มล้อขนาดใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้น บ่งบอกถึงความเป็นสายลุยอย่างแท้จริง เส้นสายบนหลังคาแบบลอยตัวและราวหลังคาแบบใหม่ก็ช่วยเสริมความทันสมัยให้กับดีไซน์โดยรวม ใต้โครงสร้างที่แข็งแกร่งนี้คือแพลตฟอร์มเฟรมบันไดใหม่ล่าสุด ซึ่งพัฒนาร่วมกับ Triton Generation ใหม่แต่ปรับจูนมาให้เหมาะกับการขับขี่แบบ SUV โดยเฉพาะขุมพลังของ Pajero สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ MIVEC ที่ให้กำลังสูงถึง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดมหาศาล สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง และหากข่าวลือเป็นจริง Mitsubishi กำลังพัฒนาเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ด้วยเพื่อก้าวสู่อนาคตแห่งการเดินทางอย่างยั่งยืน เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ปาเจโร่รุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่รถใช้งานทั่วไปอีกต่อไป แต่กลายเป็นพื้นที่หรูหรามีความทันสมัยเบาะหนังวัสดุคุณภาพสูงและแสงไฟ ambient ช่วยสร้างบรรยากาศระดับพรีเมียม หน้าจอคนขับดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดเท่ากัน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงพร้อมฟีเจอร์อย่างแท่นชาร์จไร้สาย ซันรูฟแบบพาโนรามา และเครื่องเสียง เก้า ลำโพงคุณภาพเยี่ยม Pajero สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งรุ่น ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งแถว สอง สามารถปรับเลื่อนและเอนเบาะได้ ส่วนแถว สาม พับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างเต็มที่ เหมาะสำหรับทั้งการท่องเที่ยว การใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือการผจญภัยในวันหยุด ด้านความปลอดภัยมิตซูบิชิไม่ปล่อยผ่านปาเจโร่มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเตือนจุดอับสายตา กล้องรอบคัน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และอีกมากมายตัวถังเสริมโครงสร้างนิรภัยพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน ทำให้ปาเจโร่ใหม่เป็นเหมือนป้อมปราการที่เคลื่อนที่ได้ สำหรับสายลุย Pajero ก็ยังคงไว้ซึ่งความแกร่งระบบขับเคลื่อน Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ช่วยให้คุณเลือกโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี หรือ สี่ แอล แอล ซี พร้อมโหมดออฟโรดอย่าง Gravel Snow Mud และ Sand ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะและความเสถียรในทุกสภาพผิวถนน มุมไต่และมุมจากที่ดีขึ้นแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถและกล้องสำหรับการลุยทางวิบากทำให้ Pajero คันนี้พร้อมสำหรับการลุยทุกเส้นทาง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสำหรับรุ่นดีเซลอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตร ลิตรถือว่าใช้ได้สำหรับ SUV ขนาดใหญ่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนรุ่น พี เอช อี วี ที่คาดว่าจะตามมาทีหลังอาจวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร และเหมาะสำหรับการขับในเมืองแบบไร้มลพิษ มิตซูบิชิเตรียมวางจำหน่าย Pajero ใหม่ในหลายประเทศทั้งในเอเชียออสเตรเลียตะวันออกกลางยุโรปบางส่วนและอเมริกาใต้ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท หรือราวๆเครื่องหมายดอลลาร์ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่นท็อปที่อัดแน่นด้วยอุปกรณ์เต็มรูปแบบอาจพุ่งไปถึง สองจุดสาม ล้านบาท เครื่องหมายดอลลาร์ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ เลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้ Pajero สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นไม่ใช่แค่เรื่องของสเปคหรือดีไซน์ แต่คือความรู้สึกที่มันมอบให้มันคือ SUV ที่มีประวัติศาสตร์ฝังลึกอยู่ในเส้นสาย และวันนี้มันกลับมาพร้อมภารกิจใหม่ ภารกิจในการพิสูจน์ว่าตำนานไม่เคยตาย มันแค่เปลี่ยนรูปแบบ ถ้าคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่พร้อมพาคุณลุยได้ทุกวัน สง่างามทุกทางและยังคงหัวใจแห่งการผจญภัย Pajero สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบมันไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือการเดินทางที่ถูกปลุกให้มีชีวิตอีกครั้ง คุณกำลังรับชม DRIVE Culture ช่องที่เล่าเรื่องราวของรถไม่ใช่แค่ด้วยตัวเลข แต่ด้วยหัวใจ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ เรื่องราวของตำนาน และการกลับมาที่เปลี่ยนเกมได้จริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นใจกับเราเสมอ